ผัวคนของ
ทำหน้าที่ของเจ้าของแต่ละแผนก
สวัสดีค่ะพี่น้องช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
ให้ดีที่สุด ในการสร้างผลงานไปเรียนบอกได้ให้เจ้าภาพย่องให้เจ้าภาพชื่นชม
หย่อนอยู่ในมือนี้ยังปล่อยอยู่
คนไหนเฮ็ดดีแล้วก็เฮ็ดดีขึ้นต่อไปรักษามาตรฐานของเจ้าของ
อีเบียไปเล่นหมองใดเจ้าภาพด่าหมองนั้น
คนไหน
ข่อยไปเล่นมึงน่าจะภาพทีเดียวข่อยบ่หัน
ที่ ขาดตกบกพร่องเรื่องไหนก็ต้องทำการ
ไปเล่นอยู่ไสเจ้าภาพชีเดียดหมองนั้น
ปรับปรุงตัวแก้ไข ให้ทันงานให้ทันตรงที่
จะภาพหยอกข่อยนี่ไปคือ
กฎระเบียบของวงเฮาต่างๆกับพากันรักษากฎระเบียบ
เจ้าภาพเพิ่นหยองข่อยอยู่
นะครับ
เออเพิ่นหยองอยู่เด้ล่ะ
ให้ฮักองค์กร ให้คิดน้ำมูคิดน้ำวงหลายๆ เรามีเวทีอันทรงเกียรติให้เราทำงาน นะครับฉะนั้นก็คือ เจอครูดีให้เรียนเจอเพื่อนดีให้คบเจอสถานที่ทำงานที่การงานมั่นคงการเงินเสถียรก็ให้ทุกคนกอดงานให้แน่น กอดงานให้แน่นๆ รักษางานให้ดี
อ้อมเขียน
อยู่น้ำกันจนจบฤดูกาล นะครับ
ว่าเบียวขาก่อนขึ้น
สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้เจ้าภาพเพื่อได้ชื่นชม นะครับ วันนี้ในส่วนผมที่แจกนะครับ
เอาถ้าอยู่ว่าเสียงมาดมเบิง
วันนี้ต้องขอบคุณเจ้าภาพ นะครับวัดบ้านเมืองเกียน้ำนะครับหลวงพ่อเพิ่นถือว่ามามอบให้ลูกเต่าทีมงานเอา30,000 บาทสาธุแนว
สาธ
นะครับ
ุ
ผมก็เลยสิแจกนะครับรวมกันทั้งสิ้น
อ๋อ
ทุกคน
มองเลยได้ทงหน้านั่น
นะครับวันนี้
อันมีสาอีหยัง
ผมแจกทุกคนในสมาชิกสาวน้อยคนละรวมกันแล้วคนละ300 บาทนะครับ
300
ได้หลายก็นึงไปอยู่
อาจารย์นักดนตรีพิเศษสุดนะครับ500 บาทนะครับ เพราะว่าอย่าได้ตีในการแกะเพลงในการต่างๆ
โอ้
แม่แม่
ฮะ
ผู้ข่อยสองทบ
นักดนตรีสนใจเป็นผัวอีกคนนึงไหมคะ
ใส่โบสถ์
เดี๋ยวนะครับ
โอ้
ผู้ข่อยสองทบเว้ย
ย
นะครับเรียงคิวมารับเลยนะครับ
สะออนเป้าโหวต
รับสมัครของนักดนตรีอีก2ตำแหน่ง
มาศูนย์
เอา
อืม
ค่ะ
อีกสองตำแหน่งมันจังได้2,000
แม่ แม่ นักดนตรีมีใครโสดไหมคะ
เออ
สนใจสมัครเป็นผัวหนู
เอามึงสิเอาหยังหลายคนแท้
โอ้ยเขาเด็กพูดละ 500พุ่น
เอามันจังได้ทบกัน
โอ้ยกูละนายสูเด้
เมาเบิดเลยเหรอ
เอามันจังได้ทบกัน
แทนที่กูได้สิไปรับสมัครอะ
เออ อยู่ไกลกว่าแต่เขาก็ยังว่าดาว
ก็บอกแล้วว่าจะเขาบ่ทัน
กูฆ่าจิน
เพจจาก YouTube ได้นะครับในการแจกเงินเพราะว่าเพจมัน บอลไหล นะครับ เดี๋ยวมันจะสีแดงนะครับฉะนั้นคือลง YouTube ได้
<laughs> พี่ผัดเนี่ยสู <laughs> กระซังกูแล้วกูมวน
เขาบ่เอาไปแล้ว
กระซัง บ่เดือดร้อนผู้ใด
มันเดือดร้อนกู
เอาดูไข่สองทบเด้อ
อันนั้นมันเป็นปัญหามึง รถ นางอีหยังจังมาดีนะ
มันแล้วมันแล้วมันเบียร์ เดี๋ยวสรุปเจ้าเป็น
เอาไหม
เอาอีกเนี่ยจักรอบ ตั้งรับกันเลย
เดี๋ยวมึงหยาดเดี๋ยวหยาดหยาดหยาด เริ่มมันเริ่มมามันหยาดอยู่ เอาใหม่นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มึงจะแม่นเห็นของชอบมันซะมึงคิดว่ามันสิยานจิ
ฮะ อีหยัง
เอ
คบกับเขาเธอไม่ได้ใช้สักบาทคบกับฉันฉันตื่มให้
อ
เลือกเอา
มึงไปเขาไงมึงเดี๋ยวนี้
ว่าท่านได้ไปใส่งานมัน
อย่าเดินอย่าเดิน
ไปเลิกกับเขาเลย
ยังไม่ได้พอสามเก้าอยู่แหม
ฮะ
แถวอยู่นี่
อีหลี
คือไปแล้วยางอ้อมแถวก่อน
มาศูนย์แต่
ว่าเป็นยัง มันสิเหลือน้อยกว่าหัน
เปลี่ยนเวลาสัก ครู่หนึ่ง
แม่ว่ามันเป็นทลายผ้าเขาตัวข่อยละติ
จากเอา ว่าได้เห็นดอกมั้งคิดว่า
บ่แม่นแต่ว่าแม่กุหลาบนางอยู่หันอยู่
เออ ก็เลยเป็นช่องโลกหมุน <laughs>
โอ้ย ว่าเขาก็มูเดียวหลายก็มูจะได้เลย
แม่เขาอ้างว่าเถ่าก็มูเอาหลายก็มูพะนะ
ฮะได้อยุติ
ยับยับผัวในดิผัวในตัว
โอ้ย <coughs>
คือบ่ซ้ำหมู่
เอามาลูกมาแล้วเล็กไปทำหน้าแต่งผมนะลูกเหลือเวลาอีก20 กว่านาทีมา
เขาว่าเฒ่าได้หลายก็มู
เปิดงาน
ขอบคุณค่ะ
แม่แก้มมันหมอลำ
เอาเป็นหยังคัน
เอาเขาเจ้าว่าให้ออกไปสร้างสังกะสี
ขอบคุณนะครับขอบคุณบอสโจขอให้
เอาบ่แมน
บอสโจและซอนุชนะครับครอบครัวของเพื่อนนั่นแหละ
โอ้ <laughs> มาศูนย์แต่
วงสองกับมาตัวนี้ได้บ่นี่
ขอให้ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าขอให้ทะลุพันล้านนะครับ
ที่โบสจังมามือเขาแจกเงินเนาะ คือบาลามือนี่
อย่าลืมนะลูกเด้อทำเรียนอยู่ในมือทุกคนเรียนโซเชียลเป็น
เดี๋ยว
ปามี
อย่าถือว่าธุระไม่ใช่นะครับ
เอาน้องแบบมีลูกเหรอติลูก
<laughs> เออก็ละ300
พี่วัดน้องไปไหน
น้องอยู่ในเต็นท์
มาลูกมา
อะไรครับ
หนูพุกเหรอ
<coughs> คือจังหนูซิ่งตาสวดนี่ล่ะ น้องใหม่มา ลูกที่วัดไหม
แล้วก็อย่าลืมนะลูก
มาถามซื้อติแม่
ทุกคนกลับไปที่
ไปฟังน้ำมีเนาเด้อมันซื้อไว้หยังอ่ะ
พื้นที่แล้ว โพสต์ขอบคุณหัวหน้าน้ำแน่ขอบคุณวันนี้ รางวัลน้ำใจบางที่3ใบน่าจะมีเลขไทยอยู่
น้องอีฝ่ายแต่งหน้าบ้านแรกกับฝ้าวมาเนาะ
เอาเงินเนาะ
ขอบคุณซอนุชขอบคุณ
อีกคนไหน200
ทีมงานผู้
ขึ้นได้20 บาท สะอ่อนคักจ้ะ
เข้ามาเข้ามา เช็คเวลานะลูก
ว้าว เออก็เลยเป็นคลิปใบบัดนี้ เอ้า
เบิ่งแถวเบิ่งแถวแถวใดมันสั่นมันยาวต่อเข้ามาให้เหมือน
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณพ่อโจ ขอบคุณหญิงขอบคุณองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณซอนุชนะครับ ปังปังมันมันเก่าเก่าเด้อ ไอ้มือนี้ก็ขอให้ได้กลับคืนมา200เท่า300เท่า1,000เท่า แล้วเงินจำนวนนี้สิเก็บไว้เป็นขวัญถุงเด้อสิได้บ่ผูกพี่น้อง
<laughs> ฟังให้มันจบได้บ่บุ
ได้บ่ผูก300
ลุยกันเด็กจะ2 คืนอยู่อีสานนะจะพาไปเที่ยว
200
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกทมแล้วบัดนี้มื้ออื่นมื้อ เบิ่งในกลุ่มเด้อเบิ่งในกลุ่มในทีมงานบาง ผู้ใด
ละนายไร
ผู้ใดขาดบ่ได้เด้อมื้อนี้ เพราะเราแจ้งในกลุ่มแล้ว
อันนี้จะให้ใครอุ้ม
<laughs> อุ้ยไม่อยากอยู่กับกระเทยเท่าแล้วอ่ะ
เอาลิ้นขอบ
เย้ <laughs> ได้อาหลี เออเมียน
ผู้ที่เริ่มเดินสายมาด้วยกัน ผู้ใดมากกับสาวหน่อยบอลโจไห่เบิดเลยว่าสั่น มา
ว้าย พิเศษก็มัวบ่ เดี๋ยว ผู้ใดนี่ ไผล่ะ สมาชิกบ่โอ้ยสะอ่อนดิ
ผู้เอไปต่อแถว
จริงๆต้องสลับกันนะอุ๋งอิงต้องเอาให้ลุงอำนาจให้ลุงอำนาจมอบไปอุ๋ง
เออเมียน
นี่แหละที่เราของหลานมันบอก
ของหลา มันเหลียวของหลา คุณเอ๋พอนนท์ด้านใด พอนนท์ด้านใด
ครบแล้วพ่อครบแล้ว
แบ่งเอาเจ้าของอยู่ทาง
เออพญารัตนะแล้วบ่มาคือสิบ่ได้ดอก เอาก็เลยสิเฮีย
พ่อนี่นี่นี่พ่อนี่
ได้ไป นี่แหม่ นี่แหม่เหลืออีกเอกสองเอก เอียงเอียงเอ้ย นี่แหม่
แองจี้แองจี้
เออ เอินมาเอา ไปเมีย
ไปแองกี้อยู่ไหน
นี่แหม่
ได้แล้วเหลือใครเหลือน้องตะโม่เด้
เออ
โอ๊ย
พญารัตนะบ่ทันได้มาอยู่
พ่อเอก
ได้แล้ว
พ่อเอกรัตน
ตามกติกาตัว แต่กติกาบอกว่าหยังก่อน
บ่มากก็บ่ได้
เงินหมด
ได้ครบแล้วนะได้ครบแล้วนะ ครบแล้วเนาะ
บ่ได้
แกได้ไป
แกแล้วนะจ๊ะ ฮะ ยายลุงเจ้าคือบ่ลุก ลุก
มาพ่ออาทิตย์เข้ามาใครเอียดมา
ยายลุงอีกหนึ่งคน ไหน
เอาพ่อก็
นั่นนี่ไปอยู่กับอันพออาทิตย์ไป
จะ3 ทุ่มแล้ว
เออ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ